คว้าหน่อไม้อีกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้ เคี่ยวน้ำกะทินิดนึงค่ะ แล้วก็มี ไก่ค่ะ เป็นไก่บ้านค่ะ ไก่เหนียวด้วย ชิ้นเนื้อไก่นี่คงจะกินไม่ได้แล้วก็ใส่เอาน้ำเป็นน้ำนัวๆเฉยๆ ให้มีความนัว สูตรดั้งเดิมอีกแล้วค่ะ หลานชอบกินก็เลยคุณยายก็เลยจัดให้ อันนี้เป็น ตะไคร้หอมกระเทียมค่ะ สูตรดั้งเดิมมันสูตรดั้งเดิมนั่นแหละค่ะ แล้วแต่จะทำแบบนี้ก็ได้ค่ะ นะคะ อันนี้คือหน่อไม้ค่ะนะคะ ใส่ลงไป หน่อไม้สดๆต้มฟืนค่ะ ต้มฟืนเนาะ ก็เลยออกเหลืองๆ ดูสิ โอ้ อร่อยก็จัดไปเยอะๆนะคะ
ยายน้ำไหม ยายน้ำ
ให้ลุงเอาให้ไป นี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะ หน้านี้หน้าหน่อไม้เนาะ หน่อไม้ออกใหม่ๆก็จัดไปก่อน คือกินไปก่อน เบื่อก็ ไม่ทำละ หน่อไม้ออกใหม่ๆก็กินอยู่เงี้ยแหละค่ะ แล้วพอเบื่อแล้วก็ นานๆก็ทำทีนึงค่ะ หมกหม้อ ก็จะเปลี่ยนเป็นซุป เป็นต้มตำน้ำพริกหรือต้มจืดแกงจืดไปประมาณนี้แหละค่ะ
ไปเอาขวดมาที่น้องเอานี่น้อง ไปเอาขวดน้ำมาให้น้อง
นี่ผัดกับกะทิก่อนค่ะคุณผู้ชม
เห็นไหมขวดน้ำอ่ะ ไม่ตก
ผัดกับกะทิหอมๆนะคะ มันไม่มีอะไรมากค่ะ คือหมกหม้อสูตรโบราณสูตรของเด็กๆเนาะ
เอายายใช้
เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี เด็ก กินได้ผู้ใหญ่กินดีค่ะ
คนแบบเนี้ยคนแบบเนี้ย ทำไว้
แล้วก็ใส่ผงนัวค่ะคุณผู้ชม
ไม่กินไม่ได้
อะไรลูกอะไรคะ
ไม่กินไม่ได้
ค่ะ เปิดตู้เย็นไม่ได้ จะเปิดทำไมไม่มีอะไรหรอกในตู้เย็น ค่ะ มันไม่มี
นี่ยายไปนี่
ผงปรุงรสค่ะคุณผู้ชม ผงปรุงรสค่ะ หลานก็เปิดตู้เย็นเก่งเก่ง วันนึงวันนึงเปิดตู้เย็น แล้วค่าไฟก็นู่นราคา 3,000 ค่ะคุณผู้ชม ค่าไฟ 3,000 บาท เดือนที่แล้ว 3,000 เดือนนี้ลดมาเหลือ 2,600 คุณผู้ชม ค่าไฟแพงมาก บ้านมีอะไรเหรอคะก็มีตู้เย็น กระติกน้ำร้อนหม้อหุงข้าวเครื่องซักผ้า ก็พัดลมแอร์หนึ่งตัวค่ะคุณผู้ชมแอร์หนึ่งตัว เปิดแต่กลางคืน ค่าไฟแบบก้าวกระโดด ปกติก็1,100ค่ะ ขึ้นมา1,400ทีนี้ขึ้นมาได้ยังไงนะ2,000 3,000ค่ะ ทีนี้ก็ใส่อันนี้ค่ะ นางเอกน้ำยานาง นี่ค่ะ น้ำยานาง แล้วก็อันนี้ค่ะ ตำข้าวเบือเนาะแล้วก็เอาน้ำยานางใส่แล้วก็โกงค่ะ เพราะว่าป้าบัวตำไม่เหลก นี่ไงใส่ลงไปค่ะ นี่ค่ะ หน่อไม้สดๆอ่อนๆ แล้วก็เอาพริกแห้งค่ะคั่วค่ะคั่วหอมๆกินกับเนี่ยค่ะ หมกหม้อหน่อไม้นะจะอร่อยมากแล้วมีใบชะพูแล้วก็ โหระพานะกินแก้มกับแก้มมันจะอร่อยมันจะหวานและหอมค่ะคุณผู้ชมสูตรนี้ ลองดู ลองกินดูลองทำกินดูนะคะ นี่ค่ะวันนี้น้ำยานางเข้มข้นมากค่ะนี่ค่ะ คือต้องคนค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะติดหม้อ นะคะ หมกหม้อนี่ก็ไม่ใส่บวบนะคะไม่ใส่สะอมไม่ใส่ เครื่องเคียงนะคือจะใส่แบบนี้แล้วก็ใส่นะคะโหระพานี่พอ นะคะ ถ้าเป็นสูตรสมัยใหม่ก็ใส่หมูสามชั้นใส่ปลาดุกใส่อะไรหลายๆอย่างแล้วแต่ นะคะวันนี้ก็สูตรโบราณนั่นแหละแต่มีไก่อยู่ มีไก่สับอยู่ในตู้เย็นก็มาใส่มันนัวๆ นะคะ วันนี้ น้ำยานางเข้มข้นค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มีคุณผู้ชมคอมเมนต์มา เขาไม่ให้เอาช้อนอันเนี้ยชิมเขาให้เอาช้อนตักแล้วก็ใส่ช้อนแล้วก็ชิมเอาช้อนอันอื่นเขาไม่ให้เอาช้อนอันนี้ไปลงหม้อ เขาคอมเมนต์มาก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ ชี้แนะ คอมเมนต์มา เนี่ยก็น้อมรับหมดแหละค่ะ แนะนำมาได้ค่ะ ป้าบัวเป็นคนบ้านๆเนาะแบบง่ายๆนะคะ ผ่อนแก๊สสักหน่อย ค่ะ นะคะอันนี้ช้อนต่างหากเนาะชิม ดู
ไปจะนอนบ๊ายบายนะ
อร่อยมาก ทีนี้ก็ใส่เนี่ย
เอาบ๊ายบายที่บ๊ายบายพี่ไว้
แบบนี้นะคะคุณผู้ชมคือตักใส่กระปุกให้เขาเย็นก่อนตักใส่กระปุกแล้วใส่ตู้เย็นไว้แล้วเราก็ออกมากินจะอร่อยมากจะอร่อยมากค่ะ กินได้หลายวัน
แม่เก๋จ๋า
คือไม่ต้องอุ่นเอาออกมากินเลยค่ะ
เอาพูดเอาดีๆเอาทีเดียวนะ
ให้เขาเย็นก่อนค่อยตักใส่กระปุกนะคะ
แม่เก๋จ๋า
เนี่ยเสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวก่อนป้าบัวนี่ก็เป็นแบบเนี่ยค่ะพริกแห้งอุ้ยเนี่ยค่ะคั่วหอมๆกินกับเนี่ยค่ะหมกหม้อหน่อไม้ ก็ขอบคุณ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามคลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ มาเด้อเอาถ้วยมาตักเด้อหมกหม้อหน่อไม้ คนละถ้วยละถ้วยเนี่ยค่ะ โอ้ยเสบหลายเสบเสบ
เอาทำไมอ่ะคนชวน รู้เรื่องไหมเขาไม่ไปไหนมาไหนนะฝนตกขนาดเนี้ย
คั่วพริกก่อน